โอเคมาเกมสอง,สองครับระหว่าง G2 กับลาวครับ ลาวแพ้ไปนะครับเกมแรกเป็นจีทูที่นำไปก่อน <c oughs> 1อศูนในซีรีส์เบสซ์ฟรตรงนี้แต่ว่าลาวยังคงเลือกที่จะขออยู่ฝั่งเรดไซด์หนึ่งครั้งครับมา <c oughs> ดูนะครับว่าเกมนี้จะแก้เกมไง จีทูยังคงแบนเหมือนเดิมครับแล้วก็เลื่องเหมือนเดิมด้วยฮะมาเป็นไซาย,ยาอูลาฟแล้วก็มองไค,ครับส่วนลาวครับเราเวนเห็นเน่นแล้วก็แอนนี่เหมือนเดิมครับที่เรากำลังดูรีเพย์จากเกมหนึ่งหรือเปล่าครับอะไรครับนี่จีทูครับมาเป็นเอ่อดักิสครับผมว่าอาจจะล็อกหรือเปล่า บบว่าเกมที่แล้วเล่นลาตินูตกางคัานี้นอติูซับนะต้องมาดูกันแต่ลราครับเลือกหยิบอาฟีดีออสมาก่อนนะอฟีคู่กับซับไหมหรืออฟีคู่กับจังเกิลเซจูนี่อาจจะไม่เวิร์คครับผมว่านะ่าจะต้องเปลี่ยนใช่ครับ ต้องเป็นตัวที่มันมีดาเมจฮะมาเป็นมูคองครับหูคองจังเกิลนะแล้วก็มาเป็นสูตรเดิมครับมิดตลีกับจริงฮะโอ้นี่คือเล่นบทโหดเลยนะยเนี่ยคือแบบว่า ไม่เปลี่ยนคอมอะทำไมก็ในเมื่อคุณยังไม่ผ่านคอ,อมนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนได้เลย

กีทนะูน่าจะตัดซัพพอร์ตทิ้งไหมปะไม่ให้ตัวของฟิลดเล่นง่ายนั่นแหละครับตัดบิดแข้งไปผมว่าอาจจะตัดตัวอย่างเฟชไหม หรือดีอนาก็ได้เหมือนเดิมเพราะว่าเผลอทูแบนดูสุดเดิมเอาจริงไม่เล่นอะไรง่ายยากซับซ้อนเลยก็ในเมื่อลายังไม่สามารถชนะได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแผนนะแบนดารลียสนัหรับลาครับชัดเจนแล้วว่าไม่เอาครับแต่ว่าไม่ได้มีตัวที่เล่นกับแจ็คได้อยู่อืมขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเล่นคอมไหนอะถ้าจทูอยากเล่นคอมเดิม จะเปลี่ยนจากดารลีเป็นตัวอะไรเหรอหรอเอาจริผมว่าผมให้เครดิตตัวอย่างนาครับหรือไม่ก็ตัวอย่างคาสันเต้นนะทีนี้ตัดลิวหน้าออกไปครับน่าจะเปิดตัวของสัพพอร์ตอก่อนปะ ม,มันเป็นเค้นนะเหมือนเดิมครับสปอร์ตต้องด,ดูดูว่าจีนูจะอะไรถ้าไม่ใช่ดานนี้คือ,อถ้าเขาจะเล่นคอมเดิมรูปแบบเดิมนะเร็วกับอะไรต้องตั้งคำถามนี้เลย ก็ผมว่ารอบนี้มีสิทธิ์พลิกหลอกปะคือเอานอน์ตอร์ดูดไปเล่นกับจิงแทนโอ้ยนอร์เป็นป๊อปปี้ครับป๊อปปี้กับบ่าหรอเดี๋ยวบอกนะว่าให้เมอร์นิงเกอร์ล่างอีกแล้ว อ๋อไ oh, ปเป็นลูลู่ครับลูลู่จริงเลนล่างแล้วก็จะดุดกลางครับปี้บนนะถ้าแบบนี้เลนล่างนายต้องเป็นคาร์มาหรือไม่ก็เรยนต้ากลาสหรือเปล่าออ oh, แต่ว่าเขาหยิบเค้นมาแล้วนี่หว่าเหนือนเล่นกลางเล่นกลางไปเจอกับดาริลุดครับจะหยิบอะไรมาเ,เ,เรเนกอไม่เวิร์กอะคาลิก็ไม่ได้ด้วย โอ้โหหยาบจัดครับลิซันดาดแทนนะถ้าบอกว่าแมชอัพครับเรนบนเป็นป๊อปปี้เจอกับแจ็คครับจังเกิลเป็นนิตาลีกับบุคองเรงกนกลางเป็นนอติลุสกับลิซันดาดแล้วก็ผู้ล่างจิงสูรูเจอร์กับแท่นขอฟีออสกับเคนครับ alongside yike. And it does feel like, again, we're kind of seeing, as you're rightly pointing out, it's like Broken Blade. I am peel tank, I sit in front of this and make sure they're safe. You've got your engage coming through the caps, that's the setup they want to try and play around. And it is up too loud to see can they get those engages to disrupt. And I think with the Lissandra, it becomes a little bit easier than with the RE, where you're trying to land a charm, it's that single damage CC. Whereas when you look towards this, threat on side lanes with the Jaxxes starts to scale later. As well, with 10 ounce, forehand some of the back line. This is going to be a game where, if you can get loud, having that strong early game once more, they have more tools to try and punish G2. Yeah, absolutely agree. And I think G2 are kind of bringing a lot of kind of you know confidence, I would say, but also a little bit of shakiness. Maybe the nerves are going to be off now. You've had your first game on stage, you can build a lot more from there, but this is always going to be second. Build end. items. Build items. Yeah. You know what? You're bang on. You know what? You're so sharp. You're going to. Game song, ระหว่างด้านของ G2 กับลาวครับดูเอาบันเทิงแล้วผมว่าแมตชนี้คู่นี้น่าจะแบบไม่ได้แบบว่าจริงจังมากเพราะว่าดูทรงแล้ว G2 นี่คือแบบอารมณ์เหมือนจะเรียกว่าหยอกเด็กอะคำนี้เนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นป๊อปปี้วารบป่ะหรือผมตาฝาดไป Already, you can see the game plan here for G2. They want to get vision, so you can start to get that push for G2, make sure there's no funny business sort of happening here. Already, vision cleared out. G2 looks like just going to continue to push forward. Looks like the invade is actually going to be the case here. right mm -hmm. level one. Great level one, and uh. อยากจะเดินมาเช็คดินแมงเวดครับแต่ว่าไม่เจอใครให้ดึงครับขอมองจีดูยังคงแบบเดิมนะเล่นแบบยืดเยือได้แต่ว่าลาวคราวนี้เหมือน scaling เน็ตเ,เกมหน่อยครับเพราะว่าตอนที่แล้วคือไม่มีทรงครับไ่ไม่มีทรงนี่เรียกว่าทรงมาครึ่งทางครับแต่ว่าไปเป๋ช่วงทยเกมนะ Hey, I will stand on the front line. I'm going to try and disengage every time Tin owns tries to go in. Anytime we get cropped, trying to go in. And it's about trying to keep Hansama safe. And Poppy did get some buffs coming in on 13.8. She does more max health damage by 1% from 8 to 9. She gets increased resistances as well off her, her W, the steadfast presence. So definitely going to be something where she's a little bit tankier and can't be that big. And I have good news. it's not a little, wins, little wins. โอ้หลังบนโลโบครับหวงฮับเตอร์ใหมาฮะก็นี่แหละครับเทกันไปแต่ว่าเอาจริงป๊อปปี้จะได้ภาษีเรื่องของคำที่เขามีซัสเทนในไฟครับจากตัวโลโ่เนยแหละ คือพอมีโลป่ปลาไปใช่ไหมมันก็จะเพลได้อีกหนึ่งจังหวะโล่ก็จะแตกมงวนเอาไปเป็นแก๊ออฟอันด้ยิงหนึ่งคู่นะก็จะได้เลือดอันหนา พี่น้ารอบนี้น่าจะต้องใจเย็นครับแล้วมิกกี้เอ็กครับเดินเข้ามาเช็คครับจะเอ๋แล้วรู้ว่าบูบาเขายังอยู่คล็อกโดนไหมโอ้แบบนี้<อ>มันเป็นช็อตบังคับเลยครับคือถ้าคุณไม่สามาัยคุณไม่จะโดน ใช้คำว่าโดนตัวของหอกอะตาไปลา้าถูกป่ะแต่ถ้าคุณจะไหมคณก็จะโดนหอกป่าหน้ารู้เรื่องถูกไหมโอ้โหซึมครับบอกแล้วว่าทรงมันเหมือนหมาหย,ยอกไก่ครับมันไม่ใช่แบบว่าเอาจริงเท่าไหร่ด้วยจีิงถ และเหมือนจะได้เทเลทครับเดนล่าอ้โหซึมมาสี่คนแบบนี้แคปดึงเปิดแล้วถอยหรือเปล่าสตานแบบนี้ไปเข้าไปงับหนึ่งทีครับย้ายครับต้องถอยแล้วเริ่มเจ็บครับอ <c oughs> <c oughs> ยังถือว่าเทรดออกก็ได้ดีครับได้ในส่วนของ TP จากทีนาวมาด้วยนะและอ้าวประเด็นคือพอเบรกทีนาว์ให้ไม่กลับเลนได้ครับก็กลายเป็นว่าเขาก็จะเสียเวฟฟีแลมาอยู่แช่อย่างนี้ก็ไม่ดีครับเพราะเบลมันก็จะยิ่งหานกันออกไปแต่ว่าครอกซักก็อาศัยความที่รู้นะครับว่าอยู่ข้างล่างกันเยอะครับมาเบลลนี่มาดูฮะ คืออ่ะยังไงดีเลือกดูนะเลือดแค่นี้ปลาหอกไงก็แตกครับก็คือแมะใบสมัยปุ๊บอะอีกไหนเผาไม่ต้องสืบนะครับกือบกว่าอ๋อบังคับตายอ่ะอยู่ที่ว่าจะตายที่ทรงไหนแล้วข้างบนตัดกับมาโรโบครับโอ้โห เลื่อนหลืออยู่แค่นั้นครับแน่นต้องกลับไปเติมผองแล้วเทเลพอตลงเลนมาโอเวฟนี้เราเวฟถัแบบแบบงด้วยครับบ,รบังคับหันหรือเปล่าหันหรือเปล่าไม่หันทุบมยศถางโอ้ซึมแต่แต่เขามารอแล้วครับมาหมดสามสี่คนแล้วเทเลพอตลงเลนมาแล้วแบบนี้โอ้ตายแน่นอน ใครเห็นก็ว่าตายครับแม้ไปโมลิบอบไปหนึ่งทีสตันมาแล้วไงต่ออยู่ในเทเดตปกเกนเบดบ,บอกว่ายิ้มครับมี ix, เฮลพิกา์ปะเปะไปให้ได้โลมาอีกครับยังไงก็ไม่ตายแล,ล้วลาวครับงงเลยครับโดโบบอกเฮ้ยบุ้ามึงไปนะเอาอีกแล้วเหรอเอาแล้วเหรอในคำนี้เลย Immediately shows one wave, and 30 seconds later he's in that top side. Fantastic stuff from G2, and controlling the early game much better than they did in the last game. ตรงกลางครับดึงมาหนึ่งที่ให้กับแคปครับไลขออยู่ทีนาวครับต้องถอยฮะทิศทางนี้วงกว้างนะครับระยะประมาณนั่นแหละฮะหนึสกิลของการดึงเลยแล้วข้างล่างครับพอก็พยายามมาเปิดที่ขีบนะเข็ดไป ก็พยายามอยู่ครับป่าของเราไม่ใช่ว่าปล่อยเกมนะพยายามจริงครับโดนนั่นโดนนี่ไปแต่สิ่งสคัญคือมายเซตที่เรียกว่าไม่ยอมแพ้ขอทุกอย่างยอมแพ้ครับเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นแกะอันแพ้นห่เองตกเองครับเหงาจะจัดใหญ่ครับก็หายครับวันนี้เข้ามางเวทในป่าแล้วมุมนี้ดึงมาโอ้ย โฟร์ซิทูมยัดหน้ามาครับคล็อกไปต่อครับแต่ว่าแคปต้องจ่ายอัติเมทอย่างอเอ่อไซโคนครับไม่ใช่ดิเด็บชาร์นครับขัดจังหวะไว้ขออภัยแล้วย้ายครับโดนริงกฟอนเบรกจังหวะไว้หนึ่งทีต้องจ่ายแฟดนีออกมาคล็อกครับโดนปาชฟรินทอสไปแต่ข้างล่างครับตัดมาซีออนค่อนข้างเจ็บแล้วรู้โดนแซบไปเจ็บหนักกว่าครับแต่ก็ยังไม่ตายอ่ะอืมแล้วนี่ฮะกิตาแลนด์หน้าตำคาญอย่างนี้ครับคือการตอดแบบแปะเฮลพิกไว้ก็นั่นแหละฮะกิตาแลนด์สลบไป มันเพิ่มระยะไปอีกหนึ่งจังหวะซีออครับนี่ฮะเลียกลับมามิกกี้เอ็กเลือดหลือมันครึ่งหลอดแล้วรูทครับเริ่มรู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าครับถ้าโดนอีกหนึ่งสกิลนี่คือแตกแน่นอนแล้วเอาครับอย่างนี้อย่างนี้ทรงอย่างนี้โอ้ยแดนโดนซีออไปแล้วป้อมไม่ได้ตีด้วยแล้วโอ้ยรูโดนแซปไปอหนึ่งครั้งครับเสียวาบเลย บนครับภาพเดิมๆครับโรเบิครับรอบนี้ครับมาแค่สามคนเพียงพอแล้วซีออสครับไม่ได้กับแน่นอนฮะขอหนึ่งแซปบับไปครับได้เฉลตแบบฟรีได้ฮะ นี่ฮะ G2 ผมแบบรู้สึกว่าเกมนี้ g ูแบบน่าจะทรงแบบว่าให้ลาวได้รู้ว่าถามากเมื่อกี้คือ G2 แบบว่ายังไม่แน่จริงไงคือ <c ười S 1> ดับตลกแบบไม่เอาจริงนะตานี้เป็นดับตลกแบบเอาจริงหรือเปล่านะมันมันก็คือเป็นเหมือนไม์เกมอะครับก็คือแผนทางจิตใจเฮ้ย แล้วรูฟโอ้โหเสียวาบเลยคือมันก็ไม่ได้แบบว่าไม่มีน้ำใจนักกีฬาอะไรมันเป็นหนึ่งแผนการเล่นครับคือเรียกว่าอคุณไม่จำเป็นต้องใส่สุดทีมแรกก็ได้ถูกป่ะแล้วก็แบบใช้การบลัอฟทางจิตใจไงแบบอุย้ยที่แล้วมานี่คือนึกงว่าแบบมันสูส่สีเปล่าหรอกเขาแค่ยังไม่เอาจริงประมาณนั้นยังไม่ปลดลิมิเตอร์ยังไม่ปลดลิมิเตอร์ ตรงกลางครับพยายามจะมาเดินเกมกันแต่ว่าย้ายครับตอนนี้เจอโรโบโครับโรโบบอกว่าเอาคนก่อนละกันครับเอ้ยดึงมาเอ้าวยิงงงในรองเท้าแบบนี้ยังไงยังไงปันเค้าตไซใสามาบับสตาร์ไปหนึ่งที อโอ้ไหลครับห้าหนึ่งคข้างล่างไปเอานู่นอยู่ครับท<ข>็อปท็อปบอกไปต่อไหมไม่เพื่อนบอกไม่ครับเพื่อนไม่เอาทีนาวโดนมาจเจมินทอ็อมต้องกดกเีเชือกขาดจริงนีที่กดออกมาทันแต่ซีออสครับ จะได้กลับหรือเปล่าครับรูแดนสโลไปหนึ่งทีเคาะปั่นเข้ามาจากด้านหลังครับเดินเข้ามาปั่นด้านหลังไหมแต่ว่าอันนีเมีไปแล้วด้วยแล้วเพาะเหมือนจะไม่ได้ออกครับหลบแซปไปได้ก็จริงทีนวสยามล้อมุมสวยอยู่แล้วโอ้โหผ่ากลางไปครับกับุปเนอระเด็นล็อกเก็ตนะแคปเดินตามมาแต่คนที่ติดรูทอยู่คือรูทครับรูทติดรูทก็กลายเป็นดับเบิลรูทรูทติดรูทแล้วตรงนี้เดินมาหนึ่งทีเป็นดับเบิลทิปเปิลรูทครับสามรูทเข้าไปครับโอ้ไม่รอดครับ ดีออสโดนนีฮะแซปหนทีแล้วคร็อกก็ยังขึ้นไปได้แต่ย้ายครับตามต่อมุมจมลินฮอรไม่มีแล้วแต่ยังไงครับจ้องหน้าจุดจ้องจ้องอบได้ไม่ตายครับแต่ข้างบนครับข้างบนโรโบครับต้องถอยฮะโดนเยอะพอสมควรครับถ้าไม่มีฮะสอูนจริงครับผมว่า โอ้เพึ่งหลอดครับแต่ขาวเพิ่งไปเติมเลือดมางั้นเรอะงั้นเอาสภาพเติมไปแล้วกันนะตาหอกไปยึงตื้น เอาง่ายต่อครับตรงนี้นี่ฮะมาดูครับจังหวะที่รูทแต่ว่าโดนรูทเด็บกับเป็นรูทที่เป็นรูทครับตายขาดที่ชิออสเองก็ไม่เท่าเช่นกันครับ On G2's side, he looks like he's really excited. Game number one and he has every right to be G2 or not letting up 3-0-3 on towards an Italy like very quickly getting towards that night harvester but a lot of this game once more has been Caps getting control over the mid and starting to actually get the roms down it's not looking so much better and now you got the first tower up top Bot lane is not gonna be long to stand as well. Ball back towards the dragon. That's that's a solo kill. That's a solo kill. Broken blade Just solo bolo and takes down Robo. Maybe, maybe there Poppy doing work, the divine thunder already completed and Robo's just gone. And now G2 are like fantastic. We have Poppy. ป๊อปปี้หนึ่งคูณสามของนำตัวของแจ็คไปขนานแล้วตรงน,นี้อ่ะลองเล่นครับยังไงลงมาอันพี่เศาได้งัดขึ้นมาไม่ได้เอาปัป่นขึ้นไปสามแต่ว่าตัวแบ็คไลท์อย่างฮัสบสมาย,ยิงฟรี ยิงฟรียิงฟรีรูดด้โดนยิงเกือบติดแซบแล้วนี่ฮะพรอนเข้าไปหาทางด้านของดิเซนดาที่นาวไม่ได้เล่นครับเหมือนจะได้เทเลตต่อหรือเปล่าบอกเพื่อนเล่นหน่อยแซบไปอย่างทีได้รูปรแทนย้ายครับปานเดลินทอตไปไม่โดนครับแล้วดักหลังเทเลตครับแคปกักเวฟไว้ไ่เครับ้อมแคปบอกพี่แท้ง,งเองนะ้องดึงผ่ากลางมาไม่โดนใครลอดช่องครับดังขีมีพ่ต้องอภิเซได้มาบ้าปไปย้ายยังคงไม่ตายแต่มิเก้ครับต้องซวยตายแลวครับนี่ครเป็นรูปเกไปได้ครับในที่สุดครับตี เฮ้ยว่าเบรกมันไปตั้มแป๊บนึงฮะอะไรจะไล่เขาขนาดนั้นครับสำหรับจีูแล้วจีบอกว่านั่นคือแผนหลอกครับรอให้เข้ามาตึกแบบนี้แล้วทำสามารถยังคงมีพีซีออสก,กดสตอปบอรถุงเวลาไว้ ไงต่อครับเข้ามาพอรอนเข้าซอไซมาแต่มันเป็นเข้าซอไซหลอกเพราะว่าข้างหลังแคปมาหารู้รู้หลบไซส์สเส้นเด็ดไปได้ครับมีคนเด็บชาร์จลอยมาหนึ่งทีแคปยังคงคำมาอยู่แล้วชิออครับตรงนี้ตั้งแต่ดูปกเบ็กเข้ามางัดแต่ว่าเขาแฝงลัมาได้แล้วเรียบร้อยครับกลายเป็นด้านของชิออลระเบิดไปก่อน หามุมเจบรินทอดไปครับเขาก็ยังหลบได้สำหรับเราแต่มินินเบสมากองเบอรเลอรนี้ที่นาวจะมาเตินทันหรือไม่ผมว่าป้อมแตกก่อนแน่นอนครับ <Okay. S 1> มินเมิเบตเดินขึ้นไปไล่แล้วเขาพยายามจะครั้อยู่มีเคชเชอรอผ่านมาก้างหล,ลังแฟดลิงออฟฟอร์สสวยงามมากที่ถูกถูกเวลาไว้แล้วเป็นแคปที่เบิดไปครับแต่ว่านี่ฮะอืใหายครับกระโดดงับหน้าไปฮะ ดีทูครับเรียกว่าหลอนเลือดนี้ใช้นานจริงๆเนะี่ยท็อพอจะรอเลยครับยิ่งยืนนานนะอันนี้ของจริงครับแล้วไปต่อครอสครับโดนไล่เวทป่าครับต้องกดดีคอยลและแยกออกมาฮะ They're not chance to get into a riding position because when you look towards everything G2 have, Night Harvester completed, Kraken Slayer completed, Abyssal Mask completed. They are so far ahead of their counterparts across the board. They just can't keep up. We're nearly 14 minutes into the game, and that's a nearly 10,000 gold lead we're looking at for G2. sir we still have just lost. จอกนี้ครับโอ้โหออทิถิงบลตี้ครับดิ้งขึ้นมาแล้วเพราะว่าต่างมันห่างกันเกินไปครับ14นาทีนี่ห่างกันไประดับนี้นี่คือจมือนหนึ่งครับทุกคนคือบอกเลยว่า พยายามเชียร์อยู่นะสำหรับเราแต่ว่ามันไม่เกิดภาพจีิงนี่เลยครดูนะครับทุกเลนครับไม่มีตไม่มีเลนไหนที่แบบว่าตังหรบอว่านำเลยสำหรับฝั่งของเราคือตังตามทุกเลนนะแม้แต่แคปที่ทเป็นตนิดรุสก็ตามถ้าเดี๋ยวป้อนมาแตกกัะแน่ทำเล่นไป ตอมแตกกิลดิซายสถานี้จิงของคันสมาออกมาเป็นเกลฟอร์สนะครับไม่ได้ออกมาเป็นคาเทเซเยอร์เหมือนเกมที่แล้วนะก็น่าต้องการโมบิลิตี้นี่แหละเอาไว้หลบฟลื้นเปล่งนจังหวะหรือม่ก็ไล่ตามแล้วกิตต์แลนด์ไปครับลูดรูดไปเมื่อกี้โอ้โห เจ็บอยู่ฮะย้ายครับ,รบพยายามจะหามุมจะเข้าเข,าข้าจากข้างหลังะแต่เขา,ามีวอดบริเวณนหลุมแับเตอร์อยู่หูุก็เลยิถอยครับไปต่อไม่ได้นะมันฝืดไปโอ้ยชิออนครับเจ็บบอกเลยว่าเจ็บ ไหนคั h เวสเตอร์กับตัวของ c a s เทเอ,รเเอร์น n ต t o r นะผมว่าอีกชิ้นหนึ่งน่าจะไปตัวอ่อุ่ปนหนึ่งครับไรตันโฟกัสหรือเปล่านะตรงนี้ครับเคีช,ชูผ่านไหลามาไม่น่าเข้าต่อเท่าไหร่แล้วเจลินทอตไปไม่โดนครับน่าจะเป็นตัวของไรตันโฟกัสแหละแล้วย้ายครับเปิดทางด้านริฟที่2องข้างบนทันที เปิดมาแล้วครับน้องจะโขกหรือเปล่าเหมือนน้องจะไม่ได้โขกครับเก็บเรือไปโขกอันบนครับนี่ฮะบับไปครับอ้าวแล้วตรงนั้นครับบูคลองของคล็อกซับไม่รอดฮะตัวหายไปทันทีครับโดนไดเบจถมใส่ ตอนนี้คือไม่ได้โฟกัสบังก่อนเลยนะสำหรับก่อนไฟแล้วคล็อกครับโดนแซปมาพร้อมกับโพลิมอร์ไปเนี่งนั้นตัวเหนียววอยู่ครับแต่ว่ามันไม่ไหวยิงแล้วโดนดึงต่อสำหรับทางด้านของโรโบเกือบเชสีต่อได้อีกหนึ่งคนครับจีทูบอกเลยว่าลาวนี่คือไล่ฟันแล้วฮะไม่สนใจอะไรครับพอไปขีบคือไม่ได้คิดมีหัวครับอะไรก็ได้ฮะเจอใครก็เอาหมดครับตอนนี้ กูรีปืนสามที่สิบเจ็ดนาทีครับตอนนี้ถึงเทเลเทียสามเรียบร้อยฮะเนี่ยมาดูคล้องกันว่าทำไมถึงตายครับหลุดออกมานอกบ้านดึงจังหวะหนึ่งมาพร้อมกับวางทางด้านคิดที่ข้ครับแตเมจตัวหายเลยฮะแล้วตรงนี้ครับเซอร์ไพรส์บัฟแซปไปหนึ่งทีฮะไม่ต้องเล่นครับหายเหือครับยังดีที่สามารถขะโดดไปได้แล้วทุกนี้ครับ G2 ก็มาเก็บมังกรไฟไหมฮะตอนนี้เป็นทางด้านของ Inferno Terrain กับ Inferno Drake น,นะครับดังนั้นก็จะมีจัดจ้านแน่นอนมีซันดราของลาวครับได้ตัวเออรนดรีอังกิชมาแล้ว ว่าตอนนี้คือมันไม่มีใครยืนรับเท้าให้ได้นานพอที่จะสู้อะครับคือมันโดนจริงยิงหมดนะครับเอาจริงๆโลโบโก็ดันทะเลต่างเกียวจิติบลตี้ครับตังขำปราตามเหลืออยู่ประมาณหมื่นสองะหมื่นสองหมื่นสองหารห้าก,ก็คือสองพันสี่ถูกป่ะสองพันสี่ก็คือประมาณ อ่ะตีซับประมาณเฉลี่ยแล้วทัวเชตชเฉลี่ยคือชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้นน่ะนั่นคือสเกลลิ่งกันที่ต่างตามครับไปไง่ายๆเลยอ่านแบบนี้ผมให้สองสองพันสี่สองพันห้าเนี่ยคือชิ้นใหญ่ประมาณหนึ่งชิ้นมันจะได้เห็นภาพจริงๆมันประมาณสามพันนะสามพันหรือสองพันเจ็ด ลนี้แต่ว่าผมผมชอบประมาณไหมแบบอารมณ์เหมือนเผื่อืเอเหือเผื่อขาดอะ่ะสองพันห้าคือหนึ่งชิ้นประมาณง่ายเลยตอนนี้จีทูก,ก็ไม่อะไรมากครับรอดักปลาหอกครับนี่ไง,ไงฮะโอ้โห<อ><อ>แฟดเข้าไปฟอชทูมยัดหน้าเลยแล้วกันครับแต่ว่าเขามีเพื่อนช่วยเหลือครับแล้วออกมาได้ครับการเป็นลิซัน้าของที่นาวครับบอกว่าไม่ไหวแล้วครับ ตายเลยแล้วกันนะคือไม่ไหวนะครับยื้อนานไปไม่ดีฮะสัตว์เกลยแล้วตัวเองก็โดนสัตวแทนแล้วข้างหลังนะซามามาเกลฟอร์ดพับก่นยิงติดจากด้านหลังครับเคลียร์มน,นเบบให้ครับ เพื่อนบอกดันเมสไปเลยเอาล้าวเรานีออกไม่ได้ครับเรวิจิวเติมมาจากทางทางด้านของรูทรับทา,าสมัยยังค์ไม่ตายทางสมัยยังคงสักนทนขึ้นมาอยู่ครับแล้วเดฟบชาร์ดเมื่อกี้จ่ายไปแล้วด้วยเบรกจังหวะรูทไม่ได้สวยอยู่ดึงมารูทไม่โดนครับแต่ว่าแฟดเข้ามาคอหน้าแล้วรูทก็ละลายหายไปทันทีครับโรโบพยายามเขาต้อตใส์อยู่ต้องก,กรอบเพื่อนออกไปแล้วจะบินทอสมาพยายามจะตามไปครับแล้วงับไปครับเรียบร้อยเป็นวิจิวจากทางด้านของใจครับโรโบมาพร้อมกับคิจิวผ่านของด้านชินาวแต่ว่าก็ไม่สามารถเอาย้ายไปได้ครับแล้วทางด้านทางสมัย,ยู่ตีบ้าน บ้านคนกินชนะกันด้วยบ้านโรโบพยายามจะเล่นนะแต่ว่าเลือดไม่พอแล้วนี่เงี้ยทิปเปอร์วิริกเติบตีนาวกับเขอาบ้านไปโรโบปั่นอยู่ในบ้านคนเดียวเงาเงาแล้วผู้ฟองของครอสต์สลายหายไปเช่นกันที่ชิพหายมาหลอกๆไปแต่ว่าป้อมตีเอาทางด้านของเอ่อเราจะรูส่งแคปไปครับแต่ส่งว่าเทิร์เล็ตครับเล็กซัสเทิร์เล็ตไม่ให้หนีนกตัวเล็กซัสเองไม่รอครับเล็กซัสระเบิดไปครับเป็น2อต่อศนยครับสำหรับทางด้านของ G2 ฮะเจอกับทางด้านทีมลาวตรงนี้ครับ โอ้เกม2นี่คือเนื้อเรื่องแบบเนื้อเรื่องเดิมครับแต่ว่าผมใช้คำว่าเหมือนเป็นหนังเกรดบแทนที่เกรดครับถ้าเทียบกับเกมแรกคือคอมเดิมนะของ G2 G2 ไม่ได้เปิดแผนอะไรสำหรับที่ว่าอยากจะเล่นในรายการใหญ่ครับอันนี้คือเป็นคอมแบบเหมือนคอมคอมตลกอ่ะเอาพูดจริงจนะผมเรียกว่ามัคือคอมตลกที่ที่แบบว่าก็แค่แบบ คอมผับเกมอะคือไม่มีอะไรเลยงานจัดที่ประเทศไหนหรอครับอ่อ,งา,อง,งานจัดที่ประเทศอังกฤษครับงานจัดที่ประเทศอังกฤษใช่เลยนั่นแหละก็เลยแบบว่าอย่างที่บอกไปคือพอคอมนี้มันเหมือนกับคอมแบบเทสฝีมืออะ ก็คือแพ้ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยไปเอาริเกม2อันี่คือเกม1คือก็ก็ก็ไม่ได้แพ้เกม2ก็เลยแบบอ่ะงั้นก็คคอมเดิมแล้วก็รีบจบไปได้แบบไปพักผ่อนก็นั่นแหละครับกลายเป็น2 0ศไปคนระับสำหรับคู่นี้ฮะ